ตอนนี้เรามาถึงวัดภูมินทร์แล้วนะคะ ช่วงนี้วัดภูมินทร์กำลังมีการซ่อมแซมบริเวณภายนอกนะคะ แต่ว่าข้างในยังให้เข้าชมได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างใน วัดภูมินทร์คืออะไร วัดภูมินทร์คือวัดที่มีภาพวาดฝาผาฝาเบาเล่าผิดอีกแล้ว วาดภาพฝาผนังนะคะ ที่เป็นภาพกระซิบรักบรรลือโลกนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภาพนั้นอยู่ตรงไหนนะคะ มาถึงจุดแรกนะคะ เราจะไหว้พระ เราจะไหว้พระมีดอกไม้ธูปเทียน แต่ที่นี่ห้ามจุดธูปจุดเทียนนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อกัน ภาพวาดฝาผนังเต็มไปหมดเลย ภาพกระซิบรักก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ภาพกระซิบรักจะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่หลายๆท่าน ที่หลายๆท่านมายืนรอถ่ายรูปกัน ได้ขึ้นชื่อว่ากระซิบรักบรรลือโลกเลยนะ อ่ะ ต่อไปวิเราเจอกับน้องๆมัคคุเทศก์แล้ว เดี๋ยวเราจะให้น้องๆพาชม เดี๋ยวนะคะ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะให้น้องๆพาชม สวัสดีค่ะ หนูเป็นน้องๆมัคคุเทศก์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า พาพี่ชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะพาไปชม
อ่าเดี๋ยว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพปูม่ากับย่ามาหรือเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลก ปูม่านะคะได้กระซิบรักกับย่ามาเอาไว้ว่า
กำฮักน้องกูปี้ จักฝากเก็บไว้ในน้ำกะกลัวน้องจะเหน็บหนาว จักฝากเก็บไว้บนปื้นอากาศกลางหาวกะกลัวหมอกเหมย จะสอดดาวลงมาถลุ่ม จักเอาไปใส่ในวังโค้งคุ้มกะกลัวเจ้ามาปะใส่ และจะรู้เนาะของปีไป ปี้ก็เลยเอาไว้ในอกในใจของตัวใจปีนี้ จักฮื้อมันให้อาฮิอาฮิยามกู้ปีรับและสะดุ้งตื่นเววา
หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ จะมีความหมายอยู่ว่า ความรักของพี่นี้ หากจะฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากเก็บไว้กลางหากจะฝากเก็บไว้บนพื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอกจะได้เดือนดาวลงมาปกคลุมความรักของพี่เสีย หากจะฝากเก็บไว้กลางข่วงกลางคุ้มก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอและจะแย่งน้องของพี่ไป ก็เลยฝากเก็บเอาไว้ในอกในใจของชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้รำพึงรำพันอะไรหา ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ไม่หายค่ะคิดถึงค่ะ
อืม นี่คือภาพนี้นะคะที่น้องพูดถึง มีตรงไหนต่อไหมคะ
เดี๋ยวเชิญภาพชายสูงศักดิ์มีเสน่ห์
โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องๆจะพาไปต่อนะคะ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง พวกเรา อ๋อ ภาพนี้เหรอคะ อ๋อ เป็นภาพนี้เอง
สำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพชายสูงศักดิ์ในสมัยก่อนนายมีนามว่าคาธนกุมารซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องคาธนกุมารชาดกสีดำที่ต้นขาไม่ใช่กางเกงแต่เป็นรอยสักซึ่งเราเรียกว่าสักลาวคนดำนายนะคะจะไม่ใส่กางเกงแต่จะใส่ผ้าขาวม้าปกคลุมอีกหนึ่งชั้นคลุมที่สั้นไว้เพื่อประกันตัวส่วนที่หูของนายเป็นการระเบิดหูจะนำบุหรี่มาเสียบไว้เพื่อจะได้สะดวกต่อการสูบค่ะเดี๋ยวต่อไปเชิญชมภาพหญิงสูงศักดิ์ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ต่อไป หญิงสูงศักดิ์ เมื่อกี้เป็นชายสูงศักดิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมภาพหญิงสูงศักดิ์กัน โอเค
ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพหญิงสูงศักดิ์ในสมัยก่อน นางมีนามว่านางสีดา นางนะคะจะนั่งเก้าอี้หวายวิกตอเรีย ที่ส่งตรงมาจากทวีปยุโรป ส่วนผ้าซิ่นที่นางนุ่ง เรียกว่าผ้าซิ่นลายตีนจก ซึ่งเป็นผ้าซิ่นเมืองน่านแท้ๆบุหรี่ที่นางสูบนะคะ เรียกว่าบุหรี่ขี้โยหรือบุหรี่ซีโย ซึ่งควันของบุหรี่มีกลิ่นฉุน สามารถไล่ยุงและสัตว์มีพิษต่างๆ ได้ค่ะ ที่สำคัญนางจะเปลือยหน้าอกไว้ เหมือนหญิงสาวน่านในสมัยก่อน โสดหรือไม่มีสามีก็จะเปลือยหน้าอกไว้ หากมีสามีจะปิดให้มิดชิดค่ะ ต่อไปเชิญชมภาพนางโมนาลิซาเมืองน่านค่ะ
โมนาลิซาเมืองน่านก็มีนะคะ เดี๋ยว เราจะไปชมกัน โอ้ยนี่เพิ่งรู้ เรามาน่านบ่อยมาก แล้วก็มาวัดภูมินทร์บ่อยมากเลยนะคะ แต่เรารู้จักแค่ ภาพกระซิบรักเมืองน่าน แต่วันนี้มีน้องๆมัคคุเทศก์นะคะ มาแนะนำให้เรารู้จักอีกเยอะเลยอะ นี่เป็นภาพโมนาลิซาเมืองน่านใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟังน้องๆเล่าให้ฟังกันค่ะ
ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพ นางโมนาลิซาเมืองน่านหรือหญิงที่งดงามที่สุดในเมืองน่าน นางมีนามว่านางแก้วสีไวหรือนางแก้วสีเวย เมื่อนางอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ นางจะม้วนผมขึ้นบนเหนือศีรษะ และจะนำดอกไม้หอมหรือดอกไม้แห้ง มาเสียบไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า หากนางตายไปแล้วนางจะได้นำดอกไม้นี้ ขึ้นไปกราบพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และที่หูของนางเป็นการระเบิดหู จะนำแผ่นทองบางๆ มาสลักชื่อ วันเดือนปีเกิดม้วนยัดใส่รูติ่งหู เพื่อใช้แทนบัตรประชาชนในสมัยก่อนค่ะ
และมีกลอนที่พรรณนาถึงความงามของนางเอาไว้ว่า
อืม
กิ้วโกงก้อมแหวนอ้อมตากำเหมือนจันเดือนแฮมสิบสองค่ำใต้หิมปากอ่อนแดงเหมือนแสงกรใต้อย่ามางามอยู่ในเหลือล่ำหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะคิ้วของนางโก่งโค้งเหมือนพระจันทร์เดือนแรมสิบสองค่ำริมฝีปากอ่อนแดงจิ้มลิ้มเหมือนแสงทับทิมทำไมนางถึงงามเช่นนี้ค่ะเดี๋ยวต่อไปเชิญชมภาพกันเกี้ยวพาราสีค่ะ
ตรงไหนคะ อ๋อ โอเค
สำหรับภาพสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพการเกี้ยวพาราสีของหนุ่มสาวตอนต่อบุหรี่ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมาพบกันที่ท่าน้ำท่าเรือและตลาด ฝ่ายชายสนใจฝ่ายหญิงคนไหนจะขอต่อบุหรี่ด้วย ถ้าฝ่ายหญิงยอมรับในตัวของฝ่ายชายก็จะขอต่อบุหรี่กลับ ฝ่ายชายมักจะพูดไปก่อนว่า ใต้ใจเฮาหมายถึงพี่สนใจในตัวน้องนะ
ผู้หญิงเลยตอบกลับไปว่า แต้กะ หมายถึงจริงหรือค่ะ
สำหรับวัดภูมินทร์นะคะ มีอายุมาแล้ว สี่ร้อยยี่สิบหก ปี ภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะคะ มีอายุมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี พวกหนูเจ้าบ้านน้อยก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ หากที่ผู้ขาดตกบกพร่อง หรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ยินดีจัดหนัก มากระซิบฮักตีนาน ฮื้อมวนใจจื่นบาน มีจงมีใจเนอเจ้า